ขอเจริญพร คำว่าพรหมวิหาร คำเต็มก็คือพรหมวิหารธรรมคือธรรมเป็นที่อยู่ของผู้เป็นใหญ่คำว่าพรหมแปลว่าผู้เป็นใหญ่ คำว่าวิหารหรือวิหาระนี่คือแปลว่าเป็นที่อยู่ ฉะนั้น พรหมวิหารธรรมก็คือธรรมเป็นที่อยู่ของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการผู้บริหารประเทศจะต้องมีพรหมวิหารธรรมเรียกว่าธรรมเป็นผู้ ธรรมเป็นที่อยู่ของผู้บริหารธรรมเป็นที่อยู่ของผู้เป็นใหญ่ ใครที่เป็นใหญ่ที่เป็นใหญ่ก็ต้องมีธรรมะที่เรียกว่าเป็นพรหมวิหารธรรม แล้วสังคมนั้นก็จะอยู่มีความสุขเจริญพร พรหมวิหารสี่เนี่ยเราใช้กับหนึ่งพ่อแม่ใช้กับลูกลูกใช้กับพ่อแม่ ผู้บริหารใช้กับลูกน้องลูกน้องใช้กับผู้บริหารผู้นำประเทศ ผู้บริหารกระทรวงต่างๆใช้กับคนในประเทศและก็คนในประเทศใช้กับผู้บริหารกระทรวงต่างๆใช้กับผู้นำของประเทศใช้ได้ทั้งหมดแล้วว่าเราจะประยุกต์ใช้ใน ฐานะของผู้บริหารเราจะใช้อย่างอย่างไรในฐานะที่ลูกน้องเราจะใช้อย่างไงแล้วว่าต่างคนต่างมีพรหมวิหารธรรมเพราะความเป็นผู้ใหญ่นั้นเป็นผู้ใหญ่นั้นมีทั้งอาจจะใหญ่โดยวัยวุฒิอาจจะใหญ่ในคุณวุฒิอาจจะใหญ่ในชาติวุฒิว่าเราจะ เอาความเป็นใหญ่ในในแบบไหนบางคนมีอายุน้อยแต่มีคุณวุฒิสูงมีชาติวุฒิสูงก็มีการเคารพซึ่งกันและกันและสังคมก็จะมีความสุขเพราะมีพรหมวิหารธรรมเจริญพร ประการแรกพรหมวิหารสี่ก็จะมีสี่อย่างคือเมตตาความรักใคร่ปรารถนาดี ต่อผู้น้อยหรือผู้น้อยอาจจะมีความรักใคร่ปรารถนาดีต่อผู้ใหญ่ก็ได้ ประการที่สองกรุณาคือ ถ้าเขาตกทุกข์ได้ยากเขามีปัญหาปรารถนาจะให้เขาพ้นทุกข์ปรารถนาจะให้เขาได้ดีนี่เรียกว่าการุณา ส่วนมุทิตาคือพลอยยินดีเมื่อเขาได้ดิบได้ดียินดีกับเขาด้วย ประการที่สี่อุเบกขาคำว่าอุเบกขานี่ บางทีสังคมไทยอาจจะเข้าใจผิดกัน อุเบกขามาจากคำว่าอุปะบทหน้ามาจากคำว่าเข้าไปใกล้ และก็อิคธาตุในความเห็น อุเบกขาที่เราแปลว่าความวางเฉยนี่จริงๆเลยนะหมายถึงว่า มองอยู่ใกล้ๆดูอยู่ใกล้ๆเพราะว่าอุปะแปลว่าเข้าไปใกล้อิคธาตุแปลว่าความเห็น เห็นอยู่ใกล้ๆก็คือไม่ขาดสายตาแต่เราไม่ไปแทรกแซงในบางเรื่องแค่นั้นแหละเพราะว่าบางทีคนไปเข้าใจวางเฉยนี่กลายเป็นวางเฉยคือไม่ทำอะไรเลยซึ่งไม่ถูกเพราะบางคนบอกว่าวางเฉยเพราะไม่รู้ เวลาเกิดปัญหาอะไร เกิดปัญหาอะไร ไม่ทำอะไรไม่ บอกไม่ชี้ไม่แนะ อันนั้นคือวางเฉยเพราะ ความไม่รู้เพราะความโง่ หรือวางเฉยเพราะไม่เอาอะไรเลยอันนั้นเป็นความผิด จากธรรมะที่ว่านี่ อุเบกขาคือให้เราดูอยู่ดูอยู่ ไม่ขาดสายตาก็จะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดแล้วเรามีใจเป็นกลางและบางท่านพยายามที่จะแปลว่าอุเบกขาคือวางใจเป็นกลางอันนี้ก็ส่วนหนึ่งสำหรับพ่อแม่เราเลี้ยงลูก เราก็มีความรักใคร่ ปรารถนาดีกับลูกอยากให้ลูกมีความสุข แต่ความรักใคร่นี่ต้องเข้าต้องเข้าใจนะรักใคร่นี่เป็นความปรารถนาดีกับเขา มันจะมีอีกอันหนึ่งรักใคร่แบบสิเนหาไอ้นั้นเป็นเรื่องของกามตัณหาเข้ามาเกี่ยวข้องหนุ่มสาวบางทีเนี่ยถ้าบอกว่ารักใคร่รักคนนี้ ถ้าเขารักจริงเขาจะปรารถนาดีต่อเรา และที่คนบอกว่ามีปัญหาชีวิตครอบครัว แล้วไปทำร้ายคู่ครอง สามีทำร้ายภรรยาที่ทำร้ายก็เพราะว่ารักไอ้นั้นไม่ใช่ความรัก เป็นความเห็นแก่ตัว ถ้ามีความเมตตา คือปรารถนาดีต่อเขา ปรารถนาดีต่อเขาเขาจะคิดยังไงเขาจะเป็นยังไงเขาจะชอบเราหรือไม่ชอบเรา เป็นความปรารถนาดีต่อเขาเราจะไม่ทำร้ายเขาเขาถ้าการทำร้ายกันแสดงว่า ไม่ใช่ความปรารถนาดีไม่ใช่ความเมตตาเป็นความเห็นแก่ตัวเป็นการต้องการครอบครองนั้นเป็นเกี่ยวกับเรื่องตัณหานี่คือเรื่องเมตตา กรุณากรุณาใช้ในเมื่อกรณีที่ว่าลูกเราเกิดปัญหาเกิดทุกข์เราปรารถนาที่จะให้เขาพ้นจากทุกข์พ้นจากปัญหานั้นแนะนำช่วยเหลือ ให้ให้ลูกเราพ้นทุกข์พ้นจากปัญหานั้น มุทิตาลูกเรายิน เจริญเติบโตประสบผลสำเร็จในการเรียน มมีงานทำประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเรายินดีสนับสนุนเขาเรื่อยๆนั่นเขาเรียกว่ามุทิตา ส่วนอุเบกขาเวลาลูกเราถ้าลูกเราเราสอนมาแล้วถ้าบางสิ่งบางอย่างถ้าเขาทำผิดเราก็ต้องยอมรับ ไม่เข้าข้าง ไม่เข้าข้างลูกไม่ รักลูกจนไปทำลายลูกกลายเป็นพ่อแม่ทำ รังแกหนู การที่พ่อแม่รังแกหนูรักลูกเกินไป โดยที่ตัวเองตามใจทุกสิ่งทุกอย่างพอลูกโตมาแล้วก็จะกลายเป็นเสียคนไม่มีใครที่จะบอกว่าอะไรถูกอะไรผิดฉะนั้นอุเบกขาคือเราดูอยู่ใกล้ๆถ้าเขาทำถูกเราก็อนุโมทนาพอยินดีถ้าทำผิดเราก็แนะนำช่วยเหลือแต่ถ้าถ้าเขาทำผิดจริง ตามกฎหมายบ้านเมืองอันไหนที่ว่าให้ต้องไปตามกฎหมายบ้านเมืองเราก็ต้องให้เป็นไปตามกฎหมายบ้านเมืองไม่ไปแทรกแซงให้เสียกระบวนการ ในการ กินอยู่ของสังคมไม่ลำเอียงเข้าข้างลูกเราต้อง มีจิตใจที่มีเที่ยงธรรมนั่นแหละเราเรียกว่าเป็นพ่อแม่ที่จะต้องมีพรหมวิหารสี่ของลูกเพราะพ่อแม่ถ้ามีพรหมวิหารสี่แล้วลูกอยู่แล้วก็จะอยู่แล้วก็จะจะรู้สึกอบอุ่น เขาเรียกว่าพ่อแม่นะต้องเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูก ทำดีให้ลูกดูทำถูกให้ลูกเห็นหรือว่ากตัญญูให้ลูกดู แล้วก็ลูกก็จะได้เห็นจะได้เอาเป็นแบบอย่าง ออยู่แล้วอบอุ่นเป็นร่มโพล่มไทรไม่ใช่เป็นร่มตาลร่มร่มมะพร้าวลูกหลานจะเข้าหาต้องดูว่าลมมาหรือเปล่าลูกมะพร้าวลูกตาลจะหล่นใส่หรือเปล่า นี่คือหลักสำคัญนะเป็นพ่อแม่ต้องมีพรหมวิหารธรรม มีพรหมธรรมเป็นที่อยู่ของพรหมลูกหลานก็จะมีความสุขลูกหลานเข้าใกล้แล้วจะร่มเย็นเป็นสุขเจริญพร อานิสงส์ของพรหมวิหารสี่ข้อแรก เมตตา ถ้าเราเมตตากับกับคนทั่วไปเนี่ย สังคมมันจะมีสุขเห็นใครทำดีเมตตาคือเมตตานี่ วิธีการนี่เราอาจจะแผ่เมตตา เห็นคนอื่นเห็นคนนั้นคนนี้ก็เมตตามีความรู้สึกดีมีความหวังดีกับเขาสังคมเรามันจะไม่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน อยู่ด้วยกันด้วยความเมตตา ประการที่สองอุเบกขาใครมีความตกทุกข์ได้ยากปรารถนาอยากจะให้เขาตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือเกื้อกูลกันสังคมก็จะน่าอยู่ใครมีลำบากมีคนคอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจ และก็มุทิตาใครเจริญก้าวหน้าใครดีเราก็ไม่อิจฉา ไม่ใช่ว่าเห็นคนได้ดีเฮ้ยคนนั้นได้ดีเพราะอย่างนั้นอย่างนี้นั่นเป็นการอิจฉาเรายินดีกับคนที่ประสบผลสำเร็จยินดีที่มีคนที่มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานสังคมก็จะน่าอยู่ไม่ปัดแข้งปัดขากันและอุเบกขาถ้าเรามีใจเป็นกลาง และเอาหลักการเป็นที่ตั้ง กฎหมายบ้านเมือง กำหนดว่าอย่างไรบัญญัติว่าอย่างไรทำตามอย่างนั้นสังคมเคารพกฎเกณฑ์ของสังคมสังคมก็จะน่าอยู่ไม่มีใครที่จะไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมไม่ไปการทำให้สังคมนั้นมีกระบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยว ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน สังคมก็จะน่าอยู่นั่นแหละพรหมวิหารสี่ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่มีพรหมวิหารสี่ผู้นำประเทศหรือผู้พิพากษาตำรวจมีพรหมวิหารสี่เมตตาต่อประชาชน ประชาชนเดือดร้อนต้องการต้องการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเขาเขาเจริญเขามีความสุขเราก็ยินดีและมีความเที่ยงธรรมสังคมก็จะน่าอยู่นี่แหละเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติเจริญพร เจริญพรประการแรกการฝึกฝน พรหมวิหารข้อแรกก็คือเมตตาให้เราฝึกแผ่เมตตา แผ่เมตตาให้ตนเองแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ แผ่นี่แผ่ด้วยความจริงใจนะ เห็นเขา ไม่ให้อยากให้ปรารถนาดีต่อเขาแผ่เมตตาให้เขาการฝึกแผ่เมตตา นี่แหละเป็นการฝึกให้เราเพิ่มเมตตาฝึกแผ่เมตตาให้ตัวเองได้ให้กับสังคมให้กับคนนั้นคนนี้ได้นี่เป็นการฝึกข้อแรก ฝึกประการที่สองมุทิตาเวลาคนฝึกเวลาคนลำบากตกทุกข์ได้ยาก เราเป็นจิตอาสาเราไปช่วยเหลือปรารถนาดีต่อเขา ฝึกจิตใจของเราให้สูงขึ้น เมื่อเราจิตใจสูงขึ้น สังคมก็เจริญสังคมก็ดีเป็นการทำจิตใจให้เราจิตใจให้เราให้ดีขึ้น เรียกว่าฝึกช่วยเหลือคนปรารถนาดีต่อคน ไม่มี อคติไม่คิดร้ายต่อเขา ใครตกทุกข์ได้ยากมา ช่วยเหลือปรารถนาให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้น เนี่ยแล้วประการต่อมา มุทิตา ฝึกยินดีกับคนอื่น คนอื่นประสบความสำเร็จยินดีกับเขา เขาเจริญก้าวหน้าเขามีความสุขยินดีกับเขา ฝึกฝึกบ่อยๆการฝึกบ่อยๆฝึกไปฝึกมามันจะกลายเป็นอุปนิสัยความเคยชิน พอเป็นความเคยชินมันจะเป็นปกตินิสัยของเรา ฝึกยินดีกับคนอื่น ตอนแรกๆบางคนอาจจะอิจฉาพอฝึกยินดีเออไปอนุโมทนาคนได้รับตำแหน่งได้มีความสำเร็จในชีวิตเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ไปอนุโมทนาแสดงความยินดีกับเขา นั่นเป็นการฝึกให้เราว่าเรายอมรับนะ เราไม่ใช่ว่าไปคิดไปเป็นอคติกับเขาว่าที่เขาเจริญก้าวหน้าเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ เราไปด้วยความ เป็นจิตที่มีความ มุทิตา จิตที่ยินดีกับเขาอย่างจริงใจฝึกไปบ่อยๆแล้วเราก็จะเคยชินส่วนคำว่าอุเบกขาการที่เราจะอุเบกขาได้ จะมีใจเป็นกลางได้จะมองอะไรต่างๆด้วยสายตาที่เป็น ความถูกต้องยุติธรรมได้ ต้องเรียนรู้ ต้องศึกษา ต้องเข้าใจเพราะ การที่ถ้าเรา ปฏิบัติอุเบกขาไม่ได้บางทีเพราะว่าไม่เข้าใจ เรียกว่าอวิชชาคือรู้ไม่จริง รู้ไม่จริงก็ต้อง ศึกษาเรียนรู้เข้าใจในสิ่งนั้น เรียนรู้เข้าใจแล้วเราก็จะ รู้มันเองอ๋อเป็นอย่างนี้ทำใจได้ อยู่กับมันให้ได้ แล้วเราก็จะเป็นการพัฒนาตัวเราเองว่าเราจะกลายเป็นคนมีพรหมวิหารสี่ทั้งลูกน้องก็เหมือนกันลูกน้องก็มีพรหมวิหารสี่กับเจ้านายเจ้านายก็มีพรหมวิหารสี่กับลูกน้อง ต่างคนต่างมีพรหมวิหารสี่ด้วยกันแล้วก็จะเป็นสังคมที่น่าอยู่เพราะว่าธรรมเป็นเครื่องอยู่ของผู้เป็นใหญ่ลูกน้องก็จริงแต่จิตใจเขาเป็นใหญ่ จิตใจมีความเป็นผู้ใหญ่ มีพรหมวิหารธรรมเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่จริงๆคือมีพรหมวิหารธรรมในจิตใจแล้วสังคมก็จะสงบสุขมีแต่ความสุขความเจริญเจริญพร ในสังคมปัจจุบันเนี่ยคือ เป็นสังคมที่รีบรีบเร่งเป็นสังคมที่แข่งขันแต่ถ้าเรามีพรหมวิหาร มีเมตตาต่อกัน มีเมตตาต่อกันแผ่เมตตาต่อกันแล้วก็มีความสงสารอยากจะให้คนอื่นถ้าเขาตกทุกข์ได้ยากมีปัญหาปรารถนาดีต่อประชาชนรัฐบาลเห็นประชาชนทุกข์ยากลำบากปรารถนาดีต่อประชาชนก็คิดโครงการหาวิธีที่จะแก้ไขให้ประชาชนได้พ้นทุกข์ แล้วก็เวลาใครได้ดิบได้ดีเราอนุโมทนาภูมิใจเราอนุโมทนายินดีด้วยสังคมเราก็จะน่าอยู่นั้นสังคมเราฝึกพรหมวิหารสี่ให้มีกันทุกคน พัฒนาทุกคน แล้วสังคมก็จะน่าอยู่ ฝึกเรียนรู้ อะไรที่ไม่รู้อะไรที่ไม่เข้าใจต้องเรียนรู้ เรียนรู้ปฏิบัติในชีวิตเข้าใจในหลักในการดำเนินชีวิตเข้าใจในหลักของความเป็นผู้ใหญ่ยิ่งเป็นผู้ใหญ่อายุมากแล้วต้องนิ่ง ฟังอะไร ฟังหูไว้หูรับรู้อะไรมารับรู้มาแล้วต้องฟังหูไว้หู ยิ่งอายุมากผ่านประสบการณ์มามากผ่านหน้าที่การงานมามากรู้เข้าใจอะไรต่างๆแล้วก็จะอยู่ให้ทำให้ทำให้เรามีความสุขอยู่อย่างมีความสุขจิตใจสูงขึ้น จิตใจสูงขึ้นแล้วการเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันการดำเนินชีวิตก็จะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข มีความสงบในใจมีหัวใจมีธรรมะเขาเรียกว่ามีธรรมะเบ่งบานในหัวใจก็จะได้มีความสุขทั้งด้านจิตใจ จิตใจสงบอยู่ก็สงบสังคมก็สงบ นั้นเราก็จะมีความสุขมีความเจริญในชีวิตในหน้าที่การงาน ยิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญพร